อ๋อ
อัน
วันนี้วันคริสต์มาสของสวีเดนนะคะ แม่ปูกะบ่ได้กินบ่ได้จัดอยู่เฮือนดอกค่ะ
ดีครับ
กะอัน
makeup
เพราะว่า พี่ภูมิพี่ เด็กๆเขาก็ไปพ่อเขาก็ญาติๆเขาก็อยากให้ไปฟังทางเขานำจังซี่นะคะแม่ปูก็เลย ล่อให้ไปก่อน พี่ภูมิก็ กับพ่อก็ไป บ้านญาติก่อนไปกินบ้านญาติก่อนนะคะ แล้วก็อัน แม่ปูก็มากินกับพี่เพชรล่อเดี๋ยวพี่ภูมิเสร็จเมื่อไหร่ก็ตามมา เพราะว่า จังซี่ล่ะค่ะบางเทื่อมันลำบากนิดๆยังขนาดช่วงเทศกาลจังซี่นะเพราะว่า
แต่ Nej, nej, öppna inte.
อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากให้ลูกหลานไปกินไปพร้อมหน้ากันทางพุ่นจังซี่นะคะซึ่งแม่ปูก็ บ่สามารถที่จะ เลือกไปทางใดได้ ก็เลยต้องให้ลูกแยกลูกให้ลูกไปเอง ให้ลูกไปกับพ่อเองฝ่ายพ่อเองแล้วเสร็จจากทางฝั่งพ่อแล้วค่อยเฮาค่อยมาร่วมตัวกัน อันนี้ทางฝ่ายของพี่เพชร อันนี้มีพระแค่ให้หมามาของมาแม่ของมาม่าเหรอ เก็บเก็บเก็บเลยน้องเดี๋ยวน้องนั่น ทางอันพี่เพชรเสร็จก่อน ก็เลยได้มาร่วมตัวกันก่อนนะคะ ภาษา ลูกๆกันแล้วก็พ่อของลูกด้วย กับเดี๋ยวพี่พุ่มเสร็จแล้วก็สิตามมาทีหลังนะคะ วันนี้ก็ พี่เพชรกับพ่อเขาก็ทำ ไก่งวงอบนะคะมื้อนี้ ไก่งวงอบ เอานั่งก่อนสิปุ๊บปั๊บเอ้ย อันไอ้ปั๊บได้ไมโครโฟนแล้วบ่ยอมว่างเลย อันนี้ได้แม่มาเต็มๆเลย ไอพี่เพชร Säg god jul till alla fan club หน่อยสิ
God jul! Och gott nytt år!
อืม
Och förresten, ditt hår, det är där också.
แม่ยังไม่ได้ตัดตรงนั้นอ่ะ
Var den också den?
อ๋อ
Och den också. Och den. Alla ser på mig på TV. Jag är
กะ สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันสำหรับแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขร่ำๆรวยๆกัน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจที่ส่งให้แม่ปูก็ลูกปูกันนะคะ วันนี้อาจจะได้เห็นหน้าพ่อๆของลูกบ้างนะคะ ถ้า เดี๋ยวแม่ปูต้องถามก่อนว่า ให้ลงได้บ่ขออนุญาตได้บ่สินะคะ นะคะ
Axel, ska vi äta först då? Så får du.